ครับ ขอรับสู่เพจ Cat Story นะครับ วันนี้เรามารีวิวนะครับ กับสินค้าตัวแรกของเรานะครับ เป็นสินค้าตึงๆนี่ครับ เป็นน้ำตกแมวนะครับ ที่ทุกท่านถามหานะครับแล้ววันนี้ก็ได้ มาถึงมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะ นี่คือตัวที่หนึ่งนะครับ เรามีสองตัวนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้นะครับ เรื่องของ unbox นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ให้กับทุกคนได้ดูนะครับ นี่ครับผมให้ดูนะครับ เอาผมไปดูกล่องก่อนเลย ผมวัดกล่องให้ดูก่อน กล่องนะครับมีความยาว สูง อ่าสิบเจ็ดเซนนะครับ เอาความกว้างนะครับอยู่ที่ สิบเก้าเซนนะครับสำหรับบล็อกของมันนะครับ กล่องนั่นเองนะครับ ผมให้ดูไปทีละ อย่างเลยนะครับ unbox กันวันนี้เลยนะครับ เปิดกล่องมานะครับนี่ ก็จะมีคู่มือนะครับนี่ฮะคู่มือครับ อืม นะครับ คู่มือก็จะเป็นภาษา อังกฤษนะครับนี่นะครับ ก็จะบอกว่ามีอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะครับ นะครับ ในคู่มือจะบอกว่ามีหนึ่ง box body นะครับมีหนึ่งฟิลเตอร์นะครับมีหนึ่ง silent water pump นะครับมีหนึ่งอะแดปเตอร์แล้วก็หนึ่ง manual ก็คือคู่มือนะครับนี่นะครับ ก็คู่มือก็เดี๋ยวทุกท่านที่ซื้อไปนะครับ ก็ลองศึกษาดูได้นะครับหรือถ้าไม่เข้าใจ นะครับ ก็ inbox มาทางเพจได้เลยนะครับ ผมเป็นเจ้าของเพจเองนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของ แอดมินที่นี่ด้วยนะครับของ Cat Story นะครับอ่ะมามาต่อกันนะครับ มา unbox เสร็จแล้วครับมา นะครับและกล่องก็จะ ซีลพลาสติกอย่างดีนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เปิดให้ดู ไม่ต้องกลัวนะครับใครซื้อไปแล้วมีปัญหาแอดมินเปลี่ยนให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะเรามีสต็อกในมือ เยอะมากนะครับเพราะเราเป็นผู้นำเข้านะครับเยอะมากๆนะครับไม่ต้องกลัวว่าแอดมินจะมีสินค้าเปลี่ยนไหมอะแดปเตอร์พังนู่นนี่นั่นนะครับเรารับเคลมทุกประกันทุกกรณีนะครับเรามีฟิลเตอร์ไหมเรามีให้ด้วยมาในกล่องนะครับมาต่อเรื่องของกล่องนะครับในกล่องก็จะมีตัวนี้ครับ นะครับ นะครับมีปั๊มนะครับที่มาอยู่แล้วนะครับแล้วก็มี สาย ยู เอส บี นะครับนี่นะครับ นี่นะครับตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สอง ผมดูก่อนมันคืออะไร นี่ครับ เป็นอะแดปเตอร์ นะครับ กินไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ ห้าสิบถึงหกสิบ เฮิรตซ์ ศูนย์จุดสี่ แอมป์นะครับ ก็คือไฟบ้านเราสบายๆนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลยนะครับ ก็เป็นถุงนะครับ เพื่อการกระแทกในการขนส่งนะครับ ให้ทุกท่านสบายใจนะครับ แล้วก็มีแตนแตน เป็นดอกม้วน เป็นดอกไม้นะครับ พุ่มแมวนะครับ มาเดี๋ยวผมจะประกอบให้ทุกท่านดูนะครับ ครับประกอบ ประกอบอย่างนี้ นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับ ตรงข้อนี่จะมีข้อนี้อยู่นะครับ คลิกพอดี แล้วคลิกพอดีเลยครับ นี่ตึงๆนะครับ แล้วก็วางไป นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะวางใส่ไม่ได้ ให้ทุกท่านนะครับ ให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ หมุนนะครับ มันจะมีร่องของมันนี่ฮะเห็นร่องไหมครับ มันจะมีร่องของมันนะครับ ก็ใส่ร่องมันเข้าไปนะครับ เป็นสายไฟ นะครับ แล้วก็ ตัวข้อข้างบนก็จะเป็นร่องเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมครับเป็นเกลียวร่อง นะครับ ก็ใส่ลงไปเลย มันก็จะพอดีครับ นี่ไง ครับ แล้วก็ใส่อะแดปเตอร์นะครับ ชุบ ครับ มา แล้วก็เสียบนี่ครับ เสร็จแล้ว นี่ครับ สินค้าจะเป็นอย่างนี้ นะครับ นี่ อ่า หลายท่านคงมีคำถามเกิดขึ้นนะครับ ว่าความสูงตัวของ น้ำพุแมวนี้เท่าไหร่นะครับผมจะวัดให้ทุกท่านดูเลย พร้อมกันเลยเนี่ยมา นี่ครับ ความสูงอยู่ที่สิบ เจ็ดเซน เอาตัวถังนะ นี่คือตัวถังนะสิบเจ็ดเซน แต่ถ้าไปถึงน้ำพุ ตรงหัวเลย ผมตีให้อยู่ที่ยี่สิบสองเซนครับ นี่ครับยี่สิบสองเซน ไปดูดูนะ สิบเจ็ดเซนครับ แล้วก็สูงขึ้นมาถึงหัว ก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบสองเซนโดยประมาณนะครับ ดู เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ประมาณสิบ เจ็ดจุดห้านี่ครับให้ดูครับ ฐานของมัน นี่ครับ เจ็ดจุดห้า นะครับ มาเดี๋ยวผมจะ ทดลอง ใช้ท่านดูนะครับว่าใช้ยังไงนะครับ ตอนนี้ผมเตรียมน้ำมาแล้วนะครับมีน้ำนะครับให้สำหรับน้องแมว ผมใส่น้ำลงไป แล้วก็ใส่ตามข้อที่ผมบอกนะครับ จะมีข้อนะครับนี่ มันจะเข้าล็อกพอดีเลย เห็นไหมฮะนี่ฮะเข้าล็อกพอดีเลย ครับ แล้วก็เสียบเลย นะครับ นี่ครับไฟบ้านธรรมดาครับสามตาเลยง่ายๆ เปิดแล้วครับ มาแล้ว นี่ครับท่านก็จะได้น้ำพุแมวสวยๆให้กับน้องแมว ทานน้ำนะครับ โอเค อันนี้นะครับแต่ผมอธิบายให้ฟังเพิ่มนะครับ ตัวนี้เนี่ยถังจุน้ำนะครับอยู่ที่ สองจุดหก นะครับนี่ฮะของกล่องนะครับเขียนไว้ สองจุดหก นะครับ เป็นถังขนาด ใหญ่เลยนะครับ เหมาะสำหรับ แมวทุกบ้านนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นโมเดลนะครับ ดับเบิลยู เอฟ ศูนย์แปดศูนย์ นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถ inbox ไปที่เพจได้นะครับหรือว่าช่องทางต่างๆนะครับที่ทางผมได้วาง จำหน่ายเอาไว้นะครับไว้ที่เรื่องของ dimension นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบคูณหนึ่งร้อยเก้าสิบคูณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร นี่ครับเห็นไหมฮะ น้ำหนักนะครับเขาน้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปด กิโลกรัม นะครับ ศูนย์จุดหกแปด นะกิโลกรัมนะครับแล้วก็ จบไปนะครับตัวที่หนึ่งนี่ฮะ น้ำพุแมวนะครับซีรีส์ศูนย์แปดศูนย์นะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่ซื้อไปแล้วนะครับในกล่องก็จะมีฟิลเตอร์ให้หนึ่งตัวนะครับขออนุญาตเทน้ำทิ้งนะ ปึ้งปึ้ง นี่ครับ ครับ ฟิลเตอร์นะครับตัวนี้นะครับเราแถมไปให้แล้วนะครับหนึ่ง หนึ่งชิ้นกับกับกล่องทุกกล่องนะครับเป็นฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์นี้นะครับทาง ผมเองทางต้าเองก็แนะนำให้เปลี่ยนทุก สองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนนะครับเพื่อความสะอาดของน้ำดื่มที่แมวน้องแมวที่ทานนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนแมวที่ทานเยอะหรือน้ำแต่ละบ้าน สะอาดแค่ไหนนะครับก็ ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับกับคลิปนี้นะยังไงฝากไปด้วยนะครับกับ เพจของ Cat Story นะครับ by Tata นะครับก็ขอบคุณนะครับ